อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่กับรายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Kaka ผี Kaka มาแล้วนะครับผมแต่ร่างนี้แม่งโดน nerf อ่ะไม่เหมือนโดนกักอะไม่ใช่โดน nerf หรอกนะครับ โดยนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้หรือว่ารีวิวนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคนพุ่งทะยานสู่ 20,000 subscribe นะครับช่วยกันกดติดตามหน่อย มาครับกับรีวิวตามใจกูกับผม kaling เหมือนเดิมนะโดย Kaka ร่างนี้นะ boost ที่แนะนำก็เป็น boost ball control ก็ได้นะครับอยู่ที่ผมแนวทางการอัพต่างๆ หน้าช่อง TikTok ได้เลยนะ สามารถไปดูกันได้นะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง TikTok ผมนะครับ ก็ Kaka นะครับผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับ 4 7 8 8 12 นะครับจะเน้นไปทางด้านเรื่องความ speed นะให้ Kaka มี speed ที่ดีขึ้นนะครับ โดย Kaka นะจะมีส่วนสูงที่ 185 อายุ 25 นะครับร่างนี้ถนัดเท้าขวานะครับผมน้ำหนัก 82 เล่นกับสโมสร AC มิลานนะครับ มาในสไตล์ครีเอทีฟเนี่ยที่ผมบอกว่าแม่งโดนกักนะครับ ถ้ามันมาเป็นโฮมันจะเก่งมากๆนะ แล้วก็มีค่าเล่นตำแหน่งหน้าต่ำได้แล้วก็กลางรุกแล้วก็สามารถเพิ่มตำแหน่งได้สารพัดมากๆเลยนะ Kaka ปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาตำแหน่ง CMF อีกด้วยนะครับผม โดยว่าก่อน boost ครับ boost แล้วเนี่ย boost ก่อน boost 98นะครับ boost แล้ว 103 นะ มีค่าพลังเกมรุก 83 นะ ball control 95 dribbling 97 การไปกับบอล 91 นะ มากับสกิลพิเศษอย่าง momentum dribbling แค่นี้ผมว่าก็พิวใช้ได้เลยนะ ส่งสั้นนะครับ 90 ส่งยาว 84 จบสกอร์ 84 ลูกโค้ง 81 นะครับ ผมจะเน้นไปทางด้านเรื่อง speed ดีดู speed speed 100 นะ kicking ทำไมถึงอัพ speed มาเยอะจังพี่ Kaka มันเป็นครีเอทีฟมันไม่ค่อยได้วิ่งสอดไม่มันไม่ค่อยได้วิ่งไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ผมว่า kicking power มันน้อยมากนะ ขนาดดันมา100ดูดิ kicking power มันได้แค่ 90 นะ อันนี้เน้นแบบยิงไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ speed ต้น 90 นะครับ ก็เลยต้องดันมาประมาณนี้นะ jump 62 ความแข็งแกร่ง 81 balance 90 stamina 89 ใช้ 2 เท้า high อันนี้โดนกักอีก ถ้าถนัด 2 เท้านี่โคตรแจ่มผมบอกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับ boost ก็น่าจะเป็น ball control นะที่ผมแนะนำไป สกิลที่ได้มาถือว่าโอเคครับ มี double touch mark side turn sole control momentum dribbling long range curler นะครับ สกิลยิงลูกชิป first time shot one touch pass two passing gamemanship นะครับ สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมนะสำหรับผมคือ long range shooting นะครับ แล้วก็ใส่เป็นพวกแบบ skill ที่เราถนัดเข้าไปได้เลยนะอาจจะเป็นพวก outside curler อะไรอย่างงี้ด้วยความที่ Kaka ไม่ได้ถนัด2เท้านะติด outside curler แล้วก็ long range shooting เข้าไปนอกนั้นก็ใส่ skill ที่เราชื่นชอบเข้าไปเสริมได้เลยนะสำหรับริคาโด Kaka นะครับมา ตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นก็จะไปเล่นตำแหน่งนี้นะครับยืนคู่กับเน็ตเวทนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มกันดีกว่าว่า Kaka ร่างนี้นะครับจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาส่องฟอร์ม Kaka ครับช็อตแรกครับมาที่ริคาโด Kaka momentum dribbling โอ้โห ยังไม่ได้โมเมนตัมเลย dribbling ก่อน ไม่ <laughs> ใช่ยิงก่อนเลย ลูกแรกสัดไกลนะอาจจะไม่ได้มีไฮไลท์สวยๆมากนะทุกคนด้วยความมันเป็น ID ของพี่เขาเนาะก็เกรงใจไม่อยากใช้งานนานนะครับก็ พยายามรีวิวแล้วก็พยายามเล่นนะครับ ถามว่าส่วนตัวเข้ามือไหมพอเราใช้ยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ยังไม่ได้แบบ จูนตัวมากนักหมายถึงแบบว่าเรายังไม่ได้คุมแบบกะจังหวะนักเตะมากนะแต่ว่าก็เข้ามือใช้ได้นะครับจนผมต้องไปเติมใส่ ID ตัวเองอ่ะตอนนี้ผมก็จัด ID ตัวเองมาแล้วนะสำหรับผมนะ ริคาโด Kaka มาจัดมาแล้ว1ตัวนะครับ เนี่ยครับใช้งานนะเป็นตัวครีเอทีฟสร้างสรรค์เกมจากแนวรุกได้นะเนี่ยมีจังหวะเติมขึ้นไปนะครับเนี่ยเห็นปะจังหวะสวยๆแบบเนี้ย ขึ้นเกมมารอดูหน่อยนู่นหน่อยเสาสองหน่อย ไม่ใส่สกอร์สวยๆแบบนี้ได้นะครับ ถ้ามาร่างโฮผมว่าสุดกว่านี้เว้ยอันนี้โคมันน่าจะกักไว้แบบขายร่างมาดริดนะส่วนตัวนะผมคิดว่านะครับ แต่ไม่แย่เลยครับสำหรับ Kaka ร่างนี้นะใครที่อยากให้เล่นแบบ feel โฮก็ตั้ง attacking เอาแล้วกันนะครับเนี่ยครับผมก็ใช้งานอยู่แจมแมวแจวเรือครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมได้ด้วยนะครับ เสียข้อเดียวเลยถ้าขนาด2เท้านี่น่าจะแจ่มแมวแจวเรือมากนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้อัพแบบว่า kicking power จ๋าๆนะอันนี้เน้นแบบว่าพอแบบล็อกแรกล็อกแรกซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะ อาจจะต้องใส่ skill ที่แบบ ยิงไกลที่ผมชอบเข้าไปหน่อยนะหรือว่าแบบ skill สำคัญสำคัญนะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะแต่ว่าไม่ได้แย่เลยครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวไปตัดเกรดกันเดี๋ยวว่าจะได้ประมาณไหนครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ Kaka ร่างนี้ส่วนตัวผมว่าโอเคอยู่นะไม่แย่ไม่แย่อยู่ในเกณฑ์เก่งเลยแหละแต่ว่าข้อเสียเนี่ยตรงนี้แหละที่กักที่ผมก็เลยไม่ได้เปิดนะตรงที่มันเป็นไม่ได้มาในสไตล์เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มาในสไตล์ hole player แต่ถามว่าใครที่ขาดพวก Creative Playmaker นะ Playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมสามารถเสริมได้นะอันนี้ก็เป็น ID พี่ชายผมนะครับชื่อพี่อาร์ตนะครับก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆนะครับที่ส่ง ID มาให้เปิดแล้วก็ให้รีวิวด้วยนะครับก็ ดีมากๆครับ ตัวนี้ก็ผมให้อยู่ที่ประมาณ9เต็ม10เหมือนกันเท่าๆเน็ตเวทนะครับก็ตัวหนึ่งเป็นตัวโฮตัวหนึ่งเป็นตัวสร้างสรรค์ก็ใครที่เปิดมาก็สามารถจับมายืนคู่กันได้เลยนะยืนคู่กันผมก็แนะนำว่าเป็นยืนแบบนี้นะครับเพราะว่า Kaka ถนัดขวาจะได้หักข้อเท้าขวาได้ส่วนเน็ตเวทถนัด2เท้าคือยิงได้หมดเลยนะก็เป็นแบบนี้เลยนะก็ถือว่าแจ่มครับสำหรับผมนะใครที่ขาดพวก Playmaker Hole Player ก็เปิดแพ็คนี้ได้นะครับ ไม่แย่ทั้ง 2 ตัวเลยเก่งทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมก็มีจังหวะสร้างสรรค์ดีนะครับสอดเขาเรียกว่าอะไรวิ่งสอดจังหวะถ้าตั้งเป็น attacking ให้แบบตั้งค่าโค้ด เป็น attacking ให้จังหวะ Kaka วิ่งสอดอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีนะเพราะเวลาผม มี speed up speed มาก็ทำให้ Kaka speed ได้ดีขึ้นนะก็ ไม่แย่ครับ Kaka ผมว่าดีเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานอยู่นะใครที่ชอบ Kaka เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็สามารถมาเปิดไว้ใช้งานได้นะครับไม่แย่เลยเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆสามารถเอามาใช้ในทีมหรือว่าสะสมในทีมหรือว่าใช้งานในทีมได้แบบสบายๆได้เลยครับสำหรับริคาโด Kaka ถามว่า meta ไหมผมว่าครีเอทีฟทุกวันนี้ มันมีตัวเก่งไม่กี่ตัวก็จะมีฟานเชสโกตอตติมีอะไรพาตินี่ นึกชื่ออีกตัวก็จะเป็น Kaka นะยกเว้นเดอะบอยอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นร่างที่มันแบบว่าร่าง Player of the Week หรือแบบร่าง Showtime เก่าอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมว่าสะสมไว้ใช้งานได้นะครับสำหรับ Kaka ร่างนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Kaka เพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มาใครที่อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม